บวชเสร็จมันก็อยู่ประมาณสองปีสามปีมันจะเสร็จเวลา อันนี้เราเราจะหาเงินจากไหนก็หาผ้าป่ามาบ้างนี่ วันนี้ก็มีผ้าป่ามาจากจังหวัดตราด
ครับ
ก็มีรถแห่ด้วย
ครับ
รถแห่มงคลเจ้านะ
อืม
แห่ผ้าป่าแห่ผ้าป่ามา เดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำกันนี่
ครับ เดี๋ยวจั่ง
เขาไปลงครัวเลย
ครับ
เนี่ยเขาลงครัวเลย เตรียมให้ข้าวสาร น้ำ กับปลาไว้ให้อยู่
ครับ
ปลาปลาสี่สิบห้าสิบโลเนี่ยปลานิล
ครับ
แล้วก็น้ำ น้ำสี่สิบแพ็ค
ครับ
ข้าวต้มข้าวสารเตรียมไว้สองสามกระสอบ
ครับ
เตรียมไว้ให้เพื่อเพื่อเขาจะหุงกินทั้งหลัง
ครับผม
มาก็มาพักอยู่ตรงนี้เลยมาพักตรงนี้ก่อน
แต่ว่าก็เริ่มทยอยมาแล้วล่ะครับ
นี่
เริ่ม
เก็บเวทีเสร็จยัง เวทียังเก็บเสร็จนะ
มื้อเช้านี้เลิกตีห้า
ที่ห้า
กว่ากว่าครับ เพราะเขาเจ้าว่ามันไกล
อืมใช่
น่าจะใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้จะ น่าจะบ่เกินเที่ยง
อันอันนี้ก็ตีหาหรือตีหามกันว่าไปที่สะเกตไกลบ่ที่เกตจังนี่
ศรีสะเกษจากนี่ก็
ร้อยร้อยกว่าโลบ่หรือสองร้อย
น่าน่าจะเกือบสองร้อยคือกันล่ะครับ
อืม
เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งครับ
เนาะ ที่สะเกตสุรินทร์ที่สะเกต
ครับ
เห็นบ่
แม่นครับ
อืมสุรินทร์นี่วิ่งยาวเลย
ครับ
ร้อยกว่าโล
วกไปวนมาอยู่สุรินทร์ ศรีสะเกษ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ สุรินทร์
บุรีรัมย์เสร็จไปปราจีนปราจีนเสร็จกลับมาบุรีรัมย์
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ขึ้นกรุงเทพ
น่าจะเป็นเดือน ต้นเดือนหน้าครับ
มกราบ่
ครับ น่าจะบ่หลายนะครับ เดือนหน้าจะประมาณสี่ สามสี่มื้อครับแต่ว่ารอบ้ไอ้เดือนเมื่อกี้ครึ่งเดือนครับ
โอ
สิบห้ามื้อ ลงไป
สามสี่มื้อ
ปีใหม่ได้เล่นบ้านอุ๋งอิง
ปีหน้า อ่ะ
บุญบ้าน
แม่นครับ แม่นครับ
บุญบ้าน
พอดีคิวหลุดพอดีผมก็งึดอยู่
โอ้
คือเจ้าภาพแม่นครับ
คิวรุดพอดี
คิวหลุด ที่แรก ที่แรกบ่
โอ้
ที่แรกบ่ อั่น บ่ว่างครับ
โอ้
บัดนี้มาหลุดมื้อ มื้อเลาขึ้นบ้านพอดี เลาก็เลยเอา
เป็นก็องค์อิงแหละเสกคาถา
<laughs> วิ่ง วิ่งนี่บ่ครับ
องค์อิงมีคาถา องค์อิงองค์อิงองค์อิงมีคาถาน่ะ
<laughs> ผม ผมก็งึดผมผมก็งึดเดะ เอ้า
อืม
ซื่อซื่อก็คิวหลุด
เพิ่นเอาคนอยู่ได้
ได้ไวนะอุ๋งอิงสร้างบ้านได้ไวนะ
โอ้ยปีเดียวครับ
<laughs> ไวมาก
ปีเดียวเลย
<laughs> ปีเดียว ปีเดียว
ของแท้ครับ
เราอยู่ปีเดียวเองเนาะ
ปีเดียวอยู่ได้ปีเดียวปีปีนี้ปีสองปีสอง
ปีนี้ปีที่ ปีนี้ปีที่สองครับแม่นครับ ปีสองครับ
ยังดังอีกนาน
โอ้ย ครับ
ยังดังอีกนาน นู่นเนี่ยจนอายุประมาณยี่สิบนู่นเลย
ตอนนี้เลาก็ตอนนี้เลาสิบแปดสิบเจ็ด
ตอนนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ด
สิบแปดครับผม
แปด
สิบเจ็ด
ยังยังยังใช้งานได้อีกนาน
อืม
เราเราแค่นิสัยดีด้วยเนาะ
ครับ
คุณว่าองค์หญิงนิสัยดี
แม่นครับ
นิสัยดี แล้วก็รู้จักแบ่งปัน
ครับ
รู้จักแบ่งปันเพื่อนใน เพื่อนในองค์กรในในใน กันนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีโกรธใครนะ
แม่นครับ
เออไม่มีโกรธใครไม่มี
เล่นได้หมดทุกคน
เล่นได้หมด <chuckles> คือ F F F เอฟ
เข้าได้ หมดทุกคน
ซี เข้าถึงครับ เอฟ ซี เข้าถึงเขา
เนาะ
แม่นครับ
อืม
เลาสิบ่อั่น เออ
อันนี้ก็เลยมี เอฟ ซี เหมือนเหมือนเหมือนกับใครส่งมาเกิดเกิดใหม่ อืมเหมือนเหมือนบอสโจว่าเลยฟ้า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 ส่งมา
แม่นครับ
อ่ะ
ดังข้ามคืนเลยครับ <chuckles>
ก็คณะอื่นก็ไม่ไว้ใจไง บางทีคณะอื่นมาแบบ มันค่าผ่านประตูมันไม่ได้
ครับ
อืม เราก็ไม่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 กล้าไม่กล้าเสี่ยง
บ่เสี่ยง <chuckles> ครับ บ่กล้าเสี่ยง
ไม่กล้าเสี่ยง ถึงจะเล่นเดิมๆได้แต่ว่าโซเชียลมันแรงไงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมล่ะโซเชียลมันแรงยังไงก็ต้องมี
ครับ
เอฟ ซี มาดูแหละ
เออ
ถ้าเราประชาสัมพันธ์ดีๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์ใน ในเพจบ้างอะไรบ้าง ในวันนี้ก็แชร์กันเต็ม คนในหมู่บ้านคนในเพจเพจนางรองก็แชร์กันเต็ม
แต่เก่าคันว่าอุ๋งอิ๋งนี่วิกแตกเลยคันว่าอุ๋งอิ๋ง <laughs>
อันอันนี้บัตรร้อยยี่สิบเองนะมานะบัตรร้อยยี่สิบเอง
โอ้สบายครับ สบายว่าร้อยยี่สิบนี่แม่นครับที่ว่า
เออบัตรร้อยยี่สิบเอง อ่า
บัตรร้อยยี่สิบ
ใครที่มีบัตรเหมาแล้ว บัตรเหมาสองร้อยเข้าฟรีสามวันสามคืนเลย
สามคืนอ๋อเหมา
โอ้ สามคืนเลยครับพี่น้อง บัตรเหมาก็มีครับ
สามคืน
อุ๊ยราคาไม่แพงด้วยร้อย
ราคา
อืม
ยี่สิบบาท
นี่ครับ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออเอาบุญสร้างโบสถ์
เอาบุญสร้างโบสถ์พี่น้องครับ บุญใหญ่ครับ
สร้างโบสถ์มหาบุตร
มื้อแลง
โบสถ์หลังแรกแถวแถวนี้ไม่มีโบสถ์เลย
โอ้ วัดก็ยังมี
อ๋อค่ะ
อืมตรงตรงนี้ตั้งแต่วัด อ่าสาเกเบียบางกระโดน
วันนี้ก็เป็นสำนักสงฆ์
โอ้
โคกแบงทองไอ้ดอนยาวนี่ไม่ไม่มี
ครับ
แถวนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ติดเขตหนองกีนะนี่ข้ามข้ามตรงนี้ไปนี่ป่าอ้อยไปนี่
เป็นนอกอี
โอ้เก็บ
เออเข้าเป็นเขตอำเภอหนองกี
ครับ
เนี่ย อำเภอหนองกี
มาเด้อพี่น้อง มื้อแลงให้ร้านแตกเด้อพี่น้องเด้อครับ
สาธุสาธุ
เนาะเนาะ
วิก
สาธุ
พระอาจารย์เนาะร้านแตกวิกแตก
วิกแตกแน่นอนส
มาเลยเอ
ร้านแตกร้านแตก
าธุ
อสาธุเด้อลานแตกเด้อองค์อิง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 เด้อ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเด้อพระอาจารย์
เออ คาถาอุ๋งอิ๋งมา
เออให้ลานแตกเด้อ
ขนาดพระอาจารย์ก็เลยต้องคาถาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องนะครับ
อา <chuckles>
ร้านแตก ร้านแตก มื้อแลงเราให้ได้ขยายสังกะสีออกให้ใหญ่โลดเนาะมื้อแลง <laughs>
มีไม้ชุดหนึ่งสังกะสีไม้ชุดหนึ่ง
ขยายติดป่าอ้อยดูแล้วนะ
ป๊าด มื้อนั้น มื้อนั้นเล่นอยู่ไสน้อ สังกะสี เกือบกิ ย่างไปกลับนี่ พวกผมไปซื้อมากินอยู่หน้างานจน จนปวดขา
โอ้โห
ไปกลับเป็นกิโลครับ เขาเจ้าอ้อมสังกะสีเอา
โอ้โห
อืม
แต่ว่าคนก็หลายคือเก่า ผมก็ ผมก็ยังงึด
เต็มเนาะ เต็มพื้นที่เลย
บ่แม่นบัตรสองร้อยพู้นติมื้อนั้น
บัตร
บัตรสองร้อย
น่าจะสองร้อย
บ้านเราใครก็อยากใครใครใครก็อยากดูเอาบ้าน เอาเอาเป็นเอาเป็นตำบลนี้ไม่มีมาเลย อืม
อืม ครับ
แล้วข้างๆตำบลนี้ไม่มี
บ่บ่ได้ บ่ได้มาจักเทื่อ
ไม่มี เขตเขตตั้งแต่ตะวันตกนางรองมานี่ไม่ไม่ไม่เคยมี
ครับ
ไม่เคยมีแล้วตรงนี้บ้านบ้านคนลาวเยอะด้วย อืมทั้งนี้หนองหง หนองกี แล้วก็ทุ่งจังทุ่งจังหันนนทุวัน
แต่เราไอไอพวกรักลาว
เป็นจังหวัดลาว
พวกรักลาวนั่นก็อยู่หนองกี่
ครับ
แต่ว่าสาวน้อยเล่นได้ทุก ทุกแนว
แม่นครับมี
เออคนไทยก็ฟังได้เออคนลาวก็ฟังได้คนเขมรก็ฟังได้
มีมี โอ้ ลง ลงกรุงเทพนี่ วิกแตกวิกแตกตลอดเลยครับ
นะ
ใช่คนไปทำงานอยู่กรุงเทพหลาย
บัตรสองร้อยสองร้อย สองร้อย โอ้ สะออนผู้ ผู้ ผู้จัดนะครับ เขาเจ้าเอาไปลงสะออนผู้เขาเจ้าจัด
คือพอจบคือจัด
<laughs> โอ้ เลายากเนาะ คือเดี๋ยวนี้เลาแฮ่งยากครับ เลาเฮ็ดหนัง
โอ้คนยังว่านะบริหารหลาย
เนาะ
ครับ
อย่างเนาะมาอยู่
เทิงเลาเฮ็ดสองวง เทิงเลาเฮ็ดหนังพร้อมครับ เลาก็
เพิ่นเพิ่นปวดหัวบ่บ่บ่ ปวดเพิ่นปวดหัวบ่เวลา
ผมว่าต้องปวดแล้วครับ ผม ผมยังงงอยู่หัวหน้าเลานอนยามใดซั้นหนิ เลาโพสต์บ่ได้คืนจนสอดแจ้ง
ยังมีเวลาทำคลิปน่ะ
ผมผมว่าเลาบ่นอนแหมผมว่าเลาบ่นอนเลยเดะ
เงืดใจก็ยังมีเวลาทำคลิปน่ะโอ้
ผมว่า
ใช่
<laughs> ผู้ใดติดตามเลานี่เลาสิโพสต์อยู่ตลอดเวลาเลย
เออ
ของแท้อีหลีเลานี่โซเชียล
บาง บางทีเพิ่นก็บ่นเด้ ไปไหนหมดเพจเพจไปไหนหมดเช้านี่ไม่เห็นคลิปเลยเลย
ได้บ่ครับสบายครับ
แสดงว่าแกแต่ว่าแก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 อยู่กับโซเชียลประจำเลยเนาะ
แอด แม่นครับ แอดมินไปไสเบิดคือบ่ลงคลิปจักเทื่อติ
นั่นแหละ
ตอนสวยมา
เออ
<laughs> เลาจ่มเด้ตั่ว
อีนั่นแอดแอดแอดมินก็เหนื่อยเหมือนกัน
แอดมินก็สอดแจ้งคือกันครับ
เออเนาะ ต้องพยายามลงลงคลิปไปเยอะๆ แล้วลงลงลงเยอะขนาดไหนมันก็มันตีขึ้นมันเห็นไง
ครับ
มันเห็น
นำส่ง โอ้ เอามาแม่รถแหมคือบ่เข้ามา
เออ
นี่ล่ะนี่ล่ะท้ายรถคันนี้หน้าห้องน้ำนี่แหม
นี่
น่ะผมเข้ามาหั้นล่ะ
เออเข้ามาโลด
ฮะ ผมก็มาหั้นล่ะ คาว่าคือกัน
นี่มาตรงนี้ก็ได้นี่นี่มาออกมานี่ก็ได้ เออนี่นอนนี่เนี่ยเย็นดี
<laughs> หมู่หมู่หมู่บ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านไปอยู่ไสกันเนาะ อยู่ข้างเมรุด้วยกัน อยู่ปราจีน อยู่ปราจีนกับอยู่ข้างเมรุวานนี่
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาหลายๆค่ะพี่น้อง
นู่นหัวลำตัง นี่อันนี้ศาลานกพิราบ
สร้างไงนกพิราบมาให้ทางคนสั่งพระอาจารย์ <laughs> นี่ดิไอ้นี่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 
จ้าเจริญพรจ้า
หมอลำตั้งอยู่ข้างนี้บ่
ให้สังกะสี
หมอลำนู่นในสังสีนู่น
โอ้อยู่ในสังกะสี
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าให้อัน
เพิ่นอยู่ขยาย
ให้ให้ให้เฉียงเฉียงมาทางนี้ลม ลมมันมานี่
โอ้ลมมาทางนี้
แม่นคันคันเฮาหันหน้าไปทางพุ่นนี่เฮาสิถูกฝุ่นเต็มเต็ม
ยังถูก
ลมมันทางฝุ่นมาทางนี้
ไอ้มันทำกลุ่มน้าคนเต้นเนี่ย
มื้อนี้เป็น บัตรร้อยยี่สิบ
มาร้อยยี่สิบเด้อมาเบิ่งกันเด้อ
บัดนี้
รับร้อย
สร้างโบสถ์
เออร้อยเศร้าร้อยเศร้า
สร้างโบสถ์ให้พี่น้องเฮาเข้ามาเอาบุญนำกันหลายๆ
เราพี่น้องมาทำบุญน้ำกัน
สั่ง ทางบทมหาอุดจ้า
บทมหาบุญ
เออบทมหาอุด
แม่น สาธุลั่นแตกมื้อแลงวิกแตกอีหล่าอุ๋งอิ๋งจัด
สาธุร้านเตียง
ท่องท่องคาถาอุ้งอิงอุ้งอิงก่อน
พระอาจารย์อุ๋งอิ๋งอิ๋งได้เด้อพระอาจารย์
อาจารย์ต้องทำ
<laughs> อาจารย์อุ๋งอิ๋ง
แตกแตก
อาจารย์ยังท่องคาถา
ท่องคาถาอุ้งอิง
แม่น สุดยอดแตกอีหลีอีหล่ามานี่ให้แตกเด้อมื้อแลงเนาะ
เดี๋ยว
อาจารย์ยังท่องคาถาอยู่ เอา ให้ร้านแตกก็แล้วกัน
ให้ร้านแตกให้โบสถ์เราแล้ว
มาทำบุญด้วยกันครับ นะครับเพื่อที่จะสร้าง
สาธุสาธุเลย
แม่น
สร้างอ่าโบสถ์
โบสถ์มหาอุด
โบสถ์มหาอุด
อืม โบสถ์มหาอุด
อีหล่าละอันแตกพระอาจารย์ทำสัญญาต่อจักห้าปีเพิ่นว่า
อ่า
<laughs>
ปีปีหน้าก็โทรไปแล้วปีหน้า ปีหน้าโทรไปบอกสอนนุชแล้ว ไอ้ไอ้โยมไหมโยมไหมโทรไปบอกแล้ว
ครับ
บอกวันที่ยี่สิบเอ็ด เออจองไว้เด้อยี่สิบเอ็ดธันวาหกแปด
อืม ครับ
จองไว้เด้อ
จองแล้วเด้
จองแล้วเด้ต้น
จองไว้แล้ว
<laughs>
อา
จองแล้วสิได้มา
มีนาเนี่ย
อ
แม่น
ข้ามปีจะได้
า
จองข้ามปี
มาอีกพี่น้องข้ามปี
ข้ามปี
ปีหกแปดจะได้มาอีก
จอง ถ้าว่างานนี้สำเร็จ
คันงั้นนี่สำเร็จเลย
เออถ้าว่างานนี้ลาดลาดแตก
อ่า
เออ
ทำสัญญาเลย
เออ ถ้าว่าปีนี้ถ้าว่าวันนี้ลาดแตก เออ
ถ้ามือเนื้อร้านแตก
เออเมื่อนี้ลาดแตก
โอ้ย บัตร บัตร บัตรราคา
มันสิบ่แตกอยู่บ่ครับ
ร้อยยี่สิบนี่พี่น้องมาเด้อ
ร้อยยี่สิบ
บ่ได้แพงเด้อครับพี่น้องครับ
บ่แตกอยู่บ่
มาทำบุญนำกันเด้
คาถาอุ๋งอิ๋งทำงานอยู่นี่
อ แม่น
องหญิงองหญิงองหญิง
อาจารย์ของคาถาอุ๋งอิ๋งของ
แล้ววัดแถวนี้บ่ทันมีโบสถ์เดะ
อืม
พระอาจารย์ว่ามีวัดนี้ล่ะ
บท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 บะมี่ท่านี่
มีแต่สำนักสงฆ์
เวลาเวลาไปบวชไปแล้วก็ยากเนาะ
ครับ แม่นครับคันบ่
ต้องต้องต้องแห่นาคข้ามข้ามทางไปอย่างนี้นะ
อืม
บางทีไปบวชที่วัดอุปชา
คันบ่มีโบสถ์ บ่มีโบสถ์ก็บวชบ่ได้ คือว่าหั้นครับ
นั่นแหละ ก็ต้องตามคุ้ม ปกติต้องทบทวนซื้อโครงหลังคาโบสถ์
ครับ
ซื้อโครงหลังคาโบสถ์
ตอนรถมันไม่จอดรถเยอะดิ
ฮะ
ไม่คุณเข้าไป
อย่าเอาเข้าไปเถาะผมว่า
เออ
อย่าเอาเข้าไปเถาะรถ
คุณเนาะเขาเขาเขาเดินไปดีกว่า
แม่น แม่นครับ
แล้วถ้าจอดตรงนี้มันก็ไฟมันแจ้งอยู่ดิ
แม่น นี่มีปลั๊กไฟพร้อมมีปลั๊กไฟเสียบพร้อม
มีมีปลั๊กไฟมีอย่างพร้อม
เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อแลงครับพี่น้อง
ขอให้วิกแตกนะครับ
ให้วิกแตกล้านแตกล้านแตก
อืมพัดลมธรรมชาติ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมื้อแลงครับพี่น้องฝากกด
ขอให้วิกแตกล้านแตกเลี้ยง
สาธุ
แชร์กดไลก์ให้พี่น้องมาเอาบุญนำกันมื้อแลงเด้อนะครับผม
สาธุจะได้มาอีกปีหน้าเนาะ ถ้าล้านแตกได้มาอีกบ่ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
อืมได้มาอีกแน่นอน
ับ
ถ้าบ่แตกล่ะครับ